ได้ไหมหนอ มาแล้ว
สวัสดีครับพ่อเรื่องสวัสดีครับผมสวัสดีอีกรอบนึงครับ
เจ้าหวัดดีกันอยู่นี่ล่ะจนมือเก่าเบิด
<laughs> FC โทรมาประมาณเกือบ100สายแล้วหลังจาก
บ่
จอดไล่สดไปครับ
บ่
พ่อเรื่องบอกยั่งพ่อเรื่องบอกยั่งว่าสั่น
อืม
มานี่อิ่มไปกินข้าววันนี้
อิ่ม
กินอีกจังหน่อยบ่ <laughs> เอาบัดนี้เนาะครับเนาะหลัง ตามสัญญาครับพ่อเรื่องบอกว่ากินข้าวกินปลาแล้วกสิมา เล่าความฝันสู่ฟังหลังจากมือก้อนนี้พอปูยาเฮ้าลงไปกองสลากปูเนาะปูไปกองสลากบัดนี้เพิ่นกลับมาแล้วครับเพิ่นมาว่าจังไดแน่พอเรื่อง
จนมาเมื่อคืนนี่ พาไปเบิ่งน้ำสิ่งว่าซั่น
ล่ำซิ่ง
กลับมาแล้ว พาลูกหลานไปเบิ่งลำซิ่ง
เบิ่งน้ำสิ่งจักอยู่ไส
อืม
แต่บ่ได้ขี่ซาเล้งนี่งวด
บ่
<laughs>
เอาแล้วไปยังไงอะคะ
พาย่างไปบ่
จักไปไงพาไปยังไงบุ
อืม
บัดนี้
เป็นผ้าหอไปไอ้
มันมีงูเห่าใหญ่ตัวหนึ่งแล่นว่าตางเฮียนคนไป งูเห่าตัวบักใหญ่ บัดนี้ก็เลยลงไปเบิ่งสิไปรอมันสู้ว่าซั่นงูเห่าไปเทศตีนว่าจังซี่แล้วมันหันหน้าขึ้นมาหา แต่มันบ่แล่นใส่คนนี่แล่นกายหน้าไป เขาใต้กระเวียงเขาหู้โกนซื้ออยู่จังซี่
อืม
งูเขาหู้
งูเข้า
งูเห่าเขาหู้
อืม
แต่เลขนี่มันเป็น เอาศูนย์มาตัวเดียว5 กับ 3แนนอยู่บนบ้านเขากันเขากำลังเรียบเรียงเลขอยู่ท่านผู้วัน
เขากำลังโคเล่
แมน
คน
แต่ศูนย์นี่มาอยู่แล้วสงสัยสิเป็นล่างศูนย์งวดนี่
โอ
โอ้ปูวางสั้น
้
แต่เลข3กับเลข5จะเข้าเสี่ยวตัวมาใส่ว่าท่าน
โอ้เอาไงว่าเพิ่นให้มาสามตัวคือ035แต่ว่าตอนนี้สามกับห้ากำลังซิ่งกันอยู่
กำลังซิ่ง
อ่า
แลนหมุน
แล่นหมุนกันอยู่
แลนหมุน หมุนกันหมุนไปหมุนมา
อืม
ว่ามันพันอยู่นิ่งเนี่ย
อืม
แต่มัน อาจจะเป็นล่างแล้วสั่นมาว่า
อืม เราเอาสู่ฟัง
เลขศูนย์มาแล้ว
ครับ
อืม
คือศูนย์นี่มาแล้วล่ะศูนย์
ศูนย์เป็นตัวย่างแล้ว
มาแล้วศูนย์นี่
ครับ
แม่น
ไปรูดศูนย์ไว้เลย
<laughs>
แต่3กับ5จัก มันแล่นซิ่งกันอยู่ว่าสั่นเดี๋ยวนี้
โอ้สามครับ
เรียกบ้านนิ่งผู้วัน
บ่
แสดงว่าเขากำลังคุยกันอยู่
แม่นเขากำลังคุยกันอยู่กองสลาก
ครับ ครับ
อืม
จักเสี่ยวตัวให้เขาเรียกแม่นยุ่งสิ
ครับ
แม่น แต่ศูนย์นี่อยู่แล้ว
ตกลงกันบ้านได้
แม่น
ระหว่าง3กับ5นะครับคือศูนย์นี่เอาไว้แล้วศูนย์โอ้
อืม
ศูนย์นี่มาจากงวดแล้วนี่ฮะ
สองนี่ละสามงวดขึ้นมา
ศูนย์ อืม
0350แล้วก็มา
โอ้หลายอยู่ดิ
06 3งวดติดแล้วเด้
อืม
ครับศูนย์นี่มา3งวดติดแล้ว
ศูนย์นี่ อุจักว่าศูนย์มาแล้ว แต่เพิ่นเสี่ยว5กับ 3ใส่หรือจักสี่เมตรตุนเสี่ยว3หรือ5ยุ่งที่ละแต่มันบ่นิ่ง
อืม ว่านี่ที่
หรือสิเป็นยังสี่วะพอเรื่อง
ครับผม
นะ
เด่นศูนย์
อืม
วิ่ง5กับ3เป็นคือตะคือวะเพราะว่า3 กับ5มันวิ่งเนาะ
อืม อืม
โอ้ยอย่าสิวิ่งหลายเลยตัว
ฮะ
เดี๋ยวเอาจังซี่เอาจังซี่
คนมีโชค
ครับ
ถ้าเบิ้งมือแรง
อืม
นอนมือแรงมืออื่นเศร้าก็รู้เพราะว่าเพิ่น
พระอีก
สันคนเอาไม้ให้
โอ้มื้อนี้วันพระ
เดี๋ยว วันพระมือนี่
มื้อนี้วันพระ
อืมอืมอืม
ครับแมนแมนแมน
หลังวันพระ
บ่
แต่เพื่อนไอ้มากเกินไว้เราเรียก
ครับ
อืม
คือมือวันโกนไปเบิ่งแล้วก็ว่ามันแลนอยู่ซี่ล่ะติ
แต่เรียก 5 กับ 3มันแอนอยู่แต่ศูนย์มันยืนแล้ว
แลน
ศูนย์มันเย็น
ยืนอยู่หมองใดหน้าหือหลังสิบหือหน่วย
ครับ
เพิ่นกับเพิ่นหู้แต่เพิ่นกับว่าศูนย์น่ะมันมา
โอ้มิแต่ว่าอยู่แล้ว
แต่ว่าสีตำแหน่งไหนแล้วซับอยู่ในระหว่างหากับสามนี่
เนี่ยแนนกันอยู่
อ่า
เรียกน่ะมันแนนกันอยู่เขา
หรือบ่แน่ผู้อาจไป
กำลังอันนั่นกัน
ครับผมกำลังสี
หาจุดว่าง
แม่น
หาจุดว่าง
ซุ่มนั่นเขากำลังหาจุด
ระหว่างสามกับห้า
แม่น3 กับ
เนาะ
5
แต่ว่าวันนี้กันปูลงไปอีกหรือเขาที่จับสามออกนี้เอาตัวซีมาใส่กับบ่จับ
เป็นตะม่วนไปนาอยู่ดิ
อันนี้ แต่ว่าอันนี้คือยังไม่แน่นอนนี่
ยังครับยังมา
แม่น
เขากำลังเลือกอยู่ระหว่างสาม
แน่นอน
เขากำลังเลือกอยู่
กับห้านี่สิเอาอันไหนลง
ครับ
แม่น
หรือเขาอาจจะเปลี่ยนใจเอาสี่หรือเอาหกมาก็ได้
เอา
แต่แล้ว
เนาะ
มาแลนแข่งอีกบ่
แต่เขา
แต่ที่แน่ๆก็คือ
ศูนย์
ศูนย์แน่นอน
ครับศูนย์แน่นอน
แต่มันแนนอยู่นี่มันแนนอยู่กูว่ามัน
สิตั้งข้อสังเกตว่างซี่เนาะตั้งข้อสังเกตว่างวดที่แล้วปูลงไปกองสลากก็ได้หนึ่งมาตัวเดียวเด้
ครับ
หากับศูนย์เอา
หนึ่ง
ครับ
ไว้ก่อน
ครับ
ใน105บัดนี้หนึ่งเอาให้เขาไปก่อน
ครับ
ให้ปล่อยก่อน
ให้ปล่อยก่อน05ฝากไว้นะมึง
อืม
แต่หมู่เฮาบ่ฉลาดซื่อ
อืม
ครับ
ๆเรียกบนกับเรียกล่างไหนออกก้อนกัน
เด็กล่าง
บุ้ยบาดนี้
เรียกล่างบ่
คนแม่นต้น
มัน
ขน
ออกล่าง
นี่ยัง
คิงลุก
ก็ออก
เพิ่นให้หนึ่งไปก่อน
ขนคิงลุกขนคิงลุก
อ่า
แม่นบ่
อืม
แล้วว่าเอามือลูบลงมาสิเนาะเฮาขวัญไปเอาเลขเก้า
เอามือลูบ
อืม
ใส่บ้านนี้เฮา
ลงมาจังซี่
อืม
ก็เอาเลขหาใส่
แม่นบ่คั่น
อืม
หมู่เฮาตีเรียกบ่แตก
กระปึกเนาะ
เดี๋ยวบัดนี้ผมมีแนวเสียเอาสู่ฟังเมื่อกี้นี่คึดพ่อปุ๊บขนคิงลุกหยาบเลย
นี่ยัง
เมื่อวานนี้คุณแม่ดวงเฮง
อืม
จาก FC อุดรมา
อืม
ฮู้ว่าเพิ่นได้หยังกลับไป
อืม
เพิ่นได้หยังกลับไปเพราะเรื่องเมื่อวาน
อย่าหังนก
หั่งนกหั่งหนึ่ง
อืม
หั่งนกน่ะตกลงมาใส่ รถเพิ่นทางข้างหน้ารถเพิ่น
ใส่รถเลย
บ่
ปุกรถ
บ่
แมน
ว่าที่สิเป็นหยังเกื้อ เป็นจะเต้นแต่ห้างนกซื่อ
เอาบ่ตื่นเต้นจังไดศูนย์มา
อืม
ทะเบียนรถเพิ่นหยัง
1130 ค่ะ
โอ้
30
โอ้30 1130
ถูก
ใช่
เอ๊ะมีเข้าแล้วบัดนี้เนาะ
3กับ5แล่นแข่งกันแม่นบ่
สามก็หาแรงแข่งกัน
แม่น
เมื่อวานนี้คุณแม่ดวงเฮง FC อุดรมาปูให้30ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม โอ้ให้30ไปเป็นที่เรียบร้อย
ครับให้30ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ระหว่างสามกับห้านี่รอว่าอันใดสิเบิดน้ำมันก่อนในช่วงแลนแข่งกันนี่
แม่น
แมน
อืม
ระวังน้ำมันสิหมดตัวใดหมดก็อยู่หั่นนะ
ครับผม
ถ้าหนูเขียนนี้ไป
อันใดสิเบิดก่อนเบิดหลังก็สิเอามาเลี้ยงตามระยะน้ำมันมันสิเบิดนี่ล่ะ เนาะ
แต่ตั้งงูยังแนนเขางูเนาะ
นั่นแมน
แน่
ครับงูยังแมนเขาหู
งูน่ะ
งูเห่าบ่ แล่นมาอยู่แต่บ่มาว่ามันสิตอดบ่ตอดมันแล่นไก่หน้าไปเขาหู้
มันเพิ่นให้เลขล่างบ่เนาะบาท
จัก
07เนาะ
แต่เนี่ยงวดนี้ศูนย์อยู่ล่างอยู่แล้วงวดนี้
อันนี้ปู่ว่าเฮ้ยคิดว่า
ปู
ปู่ว่าเนาะ
ว่าเรียกล่าง
ศูนย์สิมาล่าง
ศูนย์สิมาล่าง
ผู้ว่าศูนย์สิมาลาง
แต่ว่า3 กับ 5เสี่ยวเขาบ้านในนิ่ง มันแน่น นั่นกันอยู่
อ๋อหมายถึงว่า3
ออกกำลังกายอยู่
กับ 5เนี่ย มัน บ่ฮู้ว่าตัวใดจะมาแต่ว่าก็ยังบ่แน่ใจว่าจะ มาออกใส่ศูนย์บ่จะมาจับกับศูนย์บ่อันนี้คือเฮายังบ่ฮู้ประมาณนั้นบ่ครับพ่อเรื่อง
แม่น อาจจะเพราะว่าหือสิจับใส่0 0 3 3 0
0550ไปจังซี่บ่
0 5 5 0
งวดวันหนึ่งให้ปู่ให้หนึ่งมาก่อนมันมา
แม่นครับ
หากับศูนย์กับอะไรมาอยู่กับหนึ่งนี่น่ะ
แม่น
แม่นบ่
ให้105เด้มา
โอ้โอ้ว่ะ
หนึ่งหานเด้
แม่น
โอ้ไอ้คอยกำลังที่ว่า
105
อาจจะมันกับอะไรมาอยู่น้ำกันคือบ่ได้อยู่จับจุดบนจุดล่างน่ะนะบ่ได้อยู่น้ำกันลักษณะนั้นนะ
ครับ ครับมายุ่งกันซะหน่อย โอ้เห็นใครถือว่าเห็นเข้า ก็ดิชัดเติมอยู่ดอกไปแต่ว่าชัดอยู่
เข้า
ที่แน่ๆคือศูนย์นี่แหละ
บ่
เห็นเหมือนทุกตัวเลขที่เขียนไปที่อันเขาสิออก
ครับ
เลขเนี่ย แต่มันบ่ทันนิ่งแน่นอยู่
ครับ
แต่ศูนย์เนี่ยเอามาไว้ให้แล้ว
ตั้งรักไว้แล้วคือศูนย์
ศูนย์ตั้งไว้แล้วเราก็ตั้งไว้ว่าปูว่าศูนย์จะมาล่างพร้อม โอ้ยซ้ำนี่กับ FC เพิ่นได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
FC โดดใส่แล้วซ้ำนี่ก็ได้
ครับ ครับ
ปูเอ้ยจะออกกำลังกายโดนเลยเด้อ
จำได้ว่าหนึ่งจำได้ว่าหนึ่ง
ครับ
แม่นบ่
ครับแมน
150น่ะ
แมน
150น่ะ
ครับ
มันออก15เห็นบ่
แมน
งวดนี้ก็ระหว่าง3กับ5นี่เพิ่นให้035มาเด้
ครับ
แม่นบ่
แมน
03
เนาะ
งวด
คิดว่าคุณแม่ FC อุดรเพิ่นไป ได้เรียบร้อยแล้วลอตเตอรี่เมื่อวานนี้กลับไปเพิ่นสิฟาดแล้วล่ะ
305นี่ แม่น
เนาะ
แม่
05อีกแล้วบ่นี่
บ่
มีที่มาอีกบ่อยู่บ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
มีที่มาอีกอยู่บ่
บ่กับเพิ่นเก่าสามมันแน่นอยู่
ว่ามันสิอุบไว้บัดมื้อสุดท้ายเด้อค่อยสิเปิดจังซั่น
บ่
บ่
โอ้บ่ค่ะ
อันนี้
มีหยังแบ่ไตเบิดสำหรับพอเรื่อง
เห็นเนี่ยมันเขาจับเลี้ยงกันไว้แล้วซุ่มสิออกไป ปูว่าเดี๋ยวว่าสั่นให้มันนิ่งก่อนมันบ่นิ่งเอก
ครับ
มันออกกำลังกาย
ออกกำลังกายมันแน่นอยู่ ที่ไปตีมวยใส่บุกสามกับห้า มันซ้อมอยู่
ครับ
ซ้อมนี่ผู้ใดเก่งกับผู้นั้นล่ะเนาะ
สามกับหาที
3 กับ 5
เดี๋ยวไหนก็ใส่แว่นตาใส่หมวกแต่งตัวรอดแต่มื้อนี้
อ้าวที่ไปนี่อุดรเนาะ
ผู้สาวสิมาหาประจัน
แน่
ลูกสาว
ลูกสาว
ลูกชายตัว
บ่ล่ะ
นะ
อัน
ยี่อาม
ภรรยากะสิบ่มานำบ่กะสิว่าผู้สาวตัวบ่โอ้สิไปหาผู้สาวบ่ค่ะ
บ่ บ่ไปเซ็นเอกสาร
ไปหาผู้สาวตัว
แม่นอยู่ไปเซ็นน้ำกันอยู่ท่อกสอนโอ้อยู่ กรุงไทย หลามยากที่ยังไม่ดื่มหรอก
ใจออกอากาศอยู่บ่อยอันว่าบ่ได้ดื่ม
โอ้
ว่าเดี๋ยวค่อยตัดออกเดี๋ยวค่อยตัดออก
แต่แล้ว มันค่อยตัดออก เลขเนี่ยมันเป็นทั้งสั้นน่ะเลขเนี่ย
ครับ
แต่ศูนย์นี่ปูมาให้แล้วแต่ที่เป็นล่างปูว่านะ
ครับ ชัดถือว่าชัดอยู่ดอกครับเพราะเรื่องถือว่าชัดมากๆเลยล่ะบ่แม่นว่าบ่ชัดดิที่ปูบอกมานี่ เพราะว่าที่แน่ๆคือศูนย์นี่มาล่างปูบอกไว้แล้วว่าศูนย์มาล่าง
งาน
ครับ แล้วก็อีกสองตัวแค่ระหว่าง3กับ5นี่เนาะ
เออ
แม่นบ่สั่น
งาน
แล่นแข่งกันอยู่นี่มันก็สิมีเท่านั้นตัว
แล่นแข่งกัน
คันบ่ชัดก็จักสิว่าจังไดล่ะเนาะ เฮือ3กับ5แล่นไปแล่นมาบัดนี้สิร่วมกันกลายเป็น8ซะบ่
เนี่ยเล่าไปไกลนี่
อ๋อ
เว้าได้ตอนนี้เว้าได้
อันนี้
เออ
ฟังพังพอเรื่องยังว่าฟัน
ครับ
คันปูฟันให้แล้วเว้าหนีไปทั้งเอือนบ่ได้ FC ปล่อย
ครับ
ตอนนี้คือมันยังอยู่ในช่วงที่แข่งกันอยู่นี่เว้าได้เฮาก็สรุปกันไปได้ต่างๆนานาบ่เป็นหยัง
ครับ ว่ามันแข่งกันไปแข่งกันมาตกลงกันบ่ได้
จุ่มกันเลย
ตะลุ่มจุ่มกันตะลุ่มบอลกันเขา <laughs> ร่วมกัน
08ที่ว่าได้จี
แต่ว่างามอยู่ดอกเลขบ่ว่าสิเป็น03บ่ว่าสิเป็น05เพราะว่าเลขออกวันอังคาร
อืม
เลขกำลังวันอังคาร305
นี่
เป๊ะเลยทั้ง3ตัว
บอกกับเซียนนี่เว้ายากเสียเนาะ
ค่ะคนที่โชคบอกแล้วเด้อค่ะ
อืม
มันเป็นคนเรื่องนี้คนนี้ บ่แม่นปูดิ
งามงามงาม
ฮะจะ
มากเดียว
นี่สิออกใส่กันที่สามตูนบ่
แหม
อ๋อ
อุ้ยมาแน่นี่มาเรื่อง
มันบ่แน่นี่มันบ่แน่ อ๋อกระสันตัวเนาะวันนี้เนาะพอเรื่องก็จะได้ไปธุระเนาะ
ครับผมครับ
ครับ
ไม่ที่เว้าอีกจะเครื่องชั่วโมงอยู่
โอ้ยลูกเพื่อนออกมาเนาะ
บ่โอ้ยังบ่ออกมาเอาเว้าต่อสัน
อ๋อ
แสดงว่าจะมีเพี้ยน
ให้ถือได้ไหมคะหรือว่าไม่ต้อง
มันก็นั่นน่ะเบิ่งเอา
ยังไม่สรุป
FC เฮาเลขศูนย์มันมา
ครับ
แล้วปูวาน
ครับ
แต่สามกับห้ามันแนนซิ่งกันอยู่ว่าซั่นปูว่า
อยากเติมเลย
เอาเพิ่นวางซั่นนี่เฮาก็ไปเถียงเพิ่นได้บ่เนาะ
<laughs>
ไม่สรุป
ปูวางสันเนาะเอาตามคำปูนี่ล่ะไป
ตามปูเพิ่นตัว
มันบ่ยากหรอกว่าคาดสิได้เห็นบินมาคือนกเจ้าเพิ่นว่า
แต่ว่ามันบ่เอาดินกเขา
เป็นหยัง
เอาแต่นกเจ้า
เขามันบ่ขันบ่
เอาก็นกเขามันก็บินหนีเนาะ
แข็งว่า
เขาไม่ใช่นกเราเอาซ้ำนี่แหละเนาะพอเรื่องเนาะ
เอา
ครับผมรบกวนพอเรื่องซ้ำนี่แหละครับผมครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับสวัสดีครับ
ก็คาดสิได้บินมาคือนกเจ้ามาคาดสิบ่ได้ก็บินขวมคือนกเขาก็บ่เอาเด้อนกเขาเนาะ
มานี่สิ สรุปจักหน่อยครับผมอ่ะแนนมาด้วยกันมาไปทางโน้น
มาค่ะ ขออนุญาตนะคะ
จะไปไกลได้ไหมสิไปนั่นอยู่
เนี่ยเอามาสั่นนะมา
อ๋อค่ะค่ะมาค่ะมา
โอเค
นี่อยู่ตาเจ้านา
อ่ะแล้วก็เรื่องสื่อให้ก็ได้
เอาสั่นนะเอาอยู่นี่ก็ได้เอาสั่นเอาให้พอเรื่องถือให้โลดสั่นเอาพอเรื่องถือโลดสั่นเอาถือให้นะ เดี๋ยวที่สรุปสู่ FC ฟังครับผม อันทั้งไตบ่ทันได้จับด้วยครับน้องแน่นจับไปถ่าซื่อๆเอาแตาตัวทั้งเทิงครับ
เนาะ
ยกขึ้นค่ะยกขึ้นสูงๆค่ะ
เอาซ้ำนั่นละ เอา
บ่เห็นค่ะ
โอ้ยกระตั้งสูงให้
โอ้โอ้บอกโอ้ผู้อื่นบ่เห็นค่ะเอาจ้ะ
ยับลง อ่ะนี่นะครับเนาะ ละ ต่องวดครับผมหลังจากปูไปกองสลากมานะครับ เมื่อเช้านี้ครับพอเรื่องจุดธูปเพื่อจะขอย้ำตัวเลขที่ปูมาให้ไว้นะครับ เลขธูปนี่649ซึ่งกะ บ่ตรงกันกับเลขที่ปูมาให้ไว้ครับปูเพิ่นมาให้ไว้ก็คือ เลข0นี่ให้ย่างไว้ครับผมแล้วก็ให้เลข3กับเลข5เลข3กับเลข5นี่แลนแข่งกันอยู่ครับตอนนี้คือมันแลนวนไปวนมาวนมาวนไปนะครับ ยังตกลงกันบ่ได้ว่าตัวใดสิมา แต่ว่า
เห็นไหมคะชัดไหมคะ
0 มาล่างนะครับเนาะปูว่า0มาล่าง นะครับบ่ฮู้ว่าจะมาคู่กับ3หรือว่าจะมาคู่กับ5หรือว่าสิเป็นจังไดก็บ่แน่ใจคือกันนะครับสรุปก็คือ ให้ย่าง0ไว้นะครับแล้วน่าจะมาล่างนะครับ3กับ5รอให้รอการตัดสินก่อนซึ่งพอเรื่องบอกว่าเดี๋ยว รอฟังเบิ่งมื้อแลงซึ่งเป็นคืนวันพระ ว่าปูสิมาว่าจังไดบ่แต่ว่าคิดว่าปกติวันพระนี่ปูเพิ่นก็จะมาตลอด
แม่น
ครับเพราะเรื่องก็คิดว่าปูน่าจะมาบอก อีกอยู่ดอกนะพอเรื่องเนาะ
มาอยู่เมืองแรง
ครับ เพิ่มเติม เนาะ
แต่เรียกนี่บ่แม่น พอเลี้ยงจับเด้อนี่
ครับตัวทั้งใต้อันนั้นน้องแน่นล่องจับเบิงซื่อๆได้ครับเด้อ แต่ว่าอันทั้งเทิงนะครับคือ5กับ3นะครับที่แลนไปแลนมาเนี่ยนะครับ
สีนะคะ
ก็ถือว่าชัดเจนหลายเติบจุดดอกครับ ส่วนเลขทูบนี่ถ้า FC ท่านใดเห็นแล้ว ชอบในตัวเลขว่าตัวเลขสวยกะสิล่องจับไว้ก็ได้บ่ห่วงเนาะพอเรื่องเนาะ
แม่น
หรือสิห่วงไว้อยู่บ่
บ่
บ่ห่วงครับ649ก็บ่ห่วง อ่ะมานี่ก็ ขอบคุณพอเรื่องอีกเทื่อนึงครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าก็สิได้มาติดตามอีกรอบนึงนะครับมื้อนี้หลังจากนี้แล้วพอเรื่องก็สิได้เดินทางไปที่
ค่ะ
ในตัวเมืองอุดรไปเซ็นเอกสาร
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวก็รบกวนซ้ำนี้ครับพอเรื่องขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ